สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ชวนเพื่อนๆมาดูนะคะ วีทดลองปลูกมะเขือในถุง ในกระสอบนะคะ มันก็จะงามเหมือนกันนะคะ ค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูตั้งแต่วิธีการปลูกตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือมันมีเบี้ยมะเขือที่เรา เพาะเอาไว้แล้วมันเหลือนะคะ ก็เลยลองมาเสียบในถุง ในกระสอบดูนะคะ ค่ะเอาดินใส่กระสอบนะคะอย่างนี้ก็เหมาะนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะ แต่ว่า ไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะ เราก็เอามาใส่ถุงใส่กระสอบนะคะ ก็ จะงามเหมือนกันนะคะ ค่ะนี่เป็นเบี้ยที่มันเหลือนะคะ เรามาลองเสียบในกระสอบดูนะคะ ก็ขึ้นอยู่นะคะ เราก็ได้หลายต้นอยู่นะคะ ค่ะนี่เลยก็ขึ้นงามเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็กำลังจะเพาะ ตัวอื่นๆขึ้นมานะคะอันนี้เราจะเพาะในดินเลย มันก็จะเป็นถั่วฝักยาวมีแตงกวาแล้วก็มีบวบนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะคะ ที่เรา เอาเบี้ยมันย้ายมาปลูกในกระสอบนะคะ ค่ะนี่เลยค่ะ ค่ะก็ขึ้นงามมากๆเลยนะคะ ค่ะแล้วก็จะทดลองปลูกนะคะ ว่ามันจะขึ้นดีไหม โอเคค่ะคือมันก็ขึ้นนะคะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือในกระสอบนะคะก็ งามนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใน ที่เราปลูกลงพื้นดินนะคะ ลงดินนะคะ นี่เลยต้นยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ค่ะลงปลูกพร้อมกันนะคะ สังเกตได้ว่าในกระสอบนะคะ ก็จะงามกว่านะคะ นี่ ค่ะนี่เลย นี่คือในกระสอบนะคะ ลงปลูกพร้อมกันนะคะ ในกระสอบก็จะงามกว่านะคะ ค่ะนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่มี พื้นที่นะคะ แต่พอมีพื้นที่ที่จะวางกระสอบวางถุงได้นะคะ ก็ทดลองปลูกลงในกระสอบได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกมะเขือในกระสอบนะคะ ค่ะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ค่ะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องครัวคุณวีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ